สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าคูณ 2 กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเอา T803 มาให้ได้ชมกันทั้ง 2 เกมเลยนะครับ ซึ่งในเกมแรกก็เป็นของ Menster ครับ มาเล่น Heavy Tank Tier 11 ของอเมริกา DPM สูงๆนะครับ ซึ่งในเกมนี้ Menster อยู่ใน map ช่องเขาผ่าน <laughs> ช่องเขาผ่านนะช่องเขาผ่าน ก็เมนสเตอร์เกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็พยายามจะเข้าไปเล่นทางฝั่งตะวันตก ก็วิ่งตัด ตรงช่องเขาผ่านตรงนี้มานะครับ ในเกมนี้อยู่ในห้อง Tier 10 Tier 11 ไม่มีจอนไม่มีอาร์ตี้ อุปกรณ์เอามา 3 อย่างก็จะเป็นตัวโดดเร็วนะครับ ตัวเทอร์โบคุมเป้า แล้วก็ตัว ปรับเสถียรเป็นสีม่วงด้วยนะ วิ่งเข้ามาครับ แล้วก็ เอาลูกปกติมา 15 นัด ลูกทอง 38 นัด ลูก HE 3 นัด เข้าจุดปะทะตรงนี้ครับ ด้านหน้ามี T803 แล้วก็ M48 Patton ครับ โอ้โห จิกหัวเข้าไปคมๆ 416 แล้วบล็อกได้ด้วย ทางขวาครับ IS7 ซัดหัวแท็กเข้าไปครับ 424 ตรงนี้ครับ พยายามจะยิง T803 เหมือนกันแต่ว่ายิงไม่โดนนะ ตอนนี้เริ่มจะรีด DPM ครับ ไกลๆตรงนั้นมีเมาส์อยู่นะครับ แล้วก็มี KR1 ข้างหลังด้วย ตรงนี้หัวครับ แต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้านะ เขายิงเข้ามาที่ช่องมองก็ไม่เข้าเหมือนกัน อีกทีนึงครับ 433 ครับ แม่นๆเลย ตรงนี้ครับเมาส์เดินผ่านก็นัดหนึ่งครับ เต็มๆครับ 429 โอ้เริ่มซอยยับยับครับ ดักมายิงเมาส์อีกทีนึง โอ้ 443 แล้วตอนนี้ stack ขึ้นจนสุดแล้วด้วย รัวยับยับครับ รัวยับยับ 458 ไป เมาส์ไม่ได้สนใจทางนี้ด้วยก็ ซอยไปแต่นัดนี้ไม่เข้านะ มี KR1 เข้ามาสมทบด้วย แต่ว่าพยายามจะเก็บเมาส์กันครับ เมาส์คันเดิมครับ ตรงนี้ยังเข้าอยู่ครับ 432 โอ้โห แต่เพื่อนโดนเก็บไปเหมือนกัน กลับมาที่เดิมกับ T803 แต่นัดนี้ไม่โดนนะ โอ้รัวสุดๆ หัวอีกทีเรียบร้อยครับ 1 คิวครับ แล้วก็ 48 แพตตัน โอ้โดนด้วยครับ 438 แม่ปืนมัน คมด้วยนะ โหลดเร็วแล้วยังคมอีกนะ ทางขวามือยังมี KR1 อยู่นะ แต่ว่าหันมาเห็นแบทแชทครับ ก็ซักกันเป็น1นัด โดนลีโอพาร์ดยิงเข้ามานะ เขาซุ่มอยู่ตั้งนานเลยนะ เพิ่งจะโผล่มาลีโอพาร์ด KR1 ทางขวาครับ แต่ว่าต้องระวังทางนี้ด้วย มีสายหลอยอยู่นะ ลีโอพาร์ดตรงนี้ครับ เต็มๆครับ 393 แล้วเพื่อนซ้ำอีกที 700 กว่า เอาไปอีกนัดหนึ่ง โอ้ย เกือบตายเหมือนกันลีโอพาร์ด แต่โดนลีโอพาร์ดยิงเข้ามาเหมือนกันนะ M48 แพตตัน วิ่งหนีไปแล้วครับ ไม่สู้แล้วครับ โอ้ ตรงช่องตรงกลางนี้มีแบทแชท วิ่งเข้ามาครับแบทแชท 25 ที เล็งแล้วซัดไม่โดนครับ แต่เพื่อนเก็บไปให้ครับ สวยๆ คมๆ แม่ วิ่งเข้ามากะว่าจะมาอ้อมตูดเลยนะ แล้วตรงนี้ครับเมนสเตอร์ ลุกคืบมาตรงนี้มายิง KR1 ครับ แต่ว่าไม่อยู่ซะแล้วนะ KR1 ลงไปแล้ว ลงไปน่าจะไปแปะอยู่ข้างล่างนะ วิ่งมาก็ซิกเซนขึ้นครับ เอาคันนี้ก่อนเลยครับ RHM Panzer Wagen ครับ อีกนัดหนึ่ง 441 KR1 ไปโผล่ทางฝั่งตะวันออกแล้วนะ ไกลมากครับ ด้านหลังครับยังมีลีโออยู่เนาะ ยังดีว่ามีซากทัชแลต นี่ครับ ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ นัดเดียวอยู่ครับลีโอพาร์ด1ครับ ได้มาคิวเป็น2คิว เมนสเตอร์ปีนขึ้นมาเช็ค M48 แพตตันนะ ส่วนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเมื่อกี้ BZ79 เขาลงไปข้างล่างตรงกลางเลย ตอนนี้สกอร์ก็ 7-9 ครับ ก็ถือว่ายังสูสีอยู่ ตรงนี้ไกลๆครับ เห็นทัชแลตระยะ 500 เมตร โดนแต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้านะ แล้วก็มีเลียวผ่าน 120 ด้วย Tier 11 โดนแน่ๆครับนัดนี้แล้วน่าจะเข้าด้วยนะ โอ้โหเลือดลดไปโดนแน่ๆครับ ทัชเชลแลตครับยิงไปโดนแต่ว่า เจาะแผงเกราะไม่เข้า ทางซ้ายมีลีโอพาร์ด120ขวามือตรงนี้ก็ทัชเชลแลตแต่ว่า เขาก็หลบอยู่หลังหินอยู่นะ เมนสเตอร์ก็ หันมาเล่นทางฝั่งตะวันตกครับแล้วก็ดันขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้ ถูกเห็นกันหมดทุกคันแล้วนะแต่ว่า RHM Panzer ไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็ เปลี่ยนใจครับ กลับ ไปเดฟดีกว่า บอกเพื่อนบอกว่าป้องกันฐานครับงานนี้เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็ดันกันขึ้นมาทางฝั่งเหนือแล้วก็ทางฝั่งตะวันออกกันเยอะแล้วเนาะ ก็จะมี BZ79 ครับที่ต้องกลับ อยู่ตรงกลางหลุมเลย ไป regroup ครับ รวมกับเพื่อนๆแล้วก็ ป้องกันฐาน สกอร์7-11ครับตอนนี้ เมนเซอร์กลับมาถึงฐานเรียบร้อย ตรงนี้มี183แต่ว่าอยู่หลังหินเนาะ ตรงนี้เวอร์ชัน5ครับ BZ79 ก็กลับมาเรียบร้อยประจำที่ KR1 ตรงนี้1นัดเข้าไปครับ370 367แล้วเพื่อนในทีมเก็บไปเรียบร้อยครับเป็นแมนติคอร์เนาะ เวอร์ชัน5ตรงนี้ครับขยับมายิงแต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้านะ เอาใหม่อีกทีนะครับ โดนไหมทันอยู่ครับ362 หันมาดูด้านหลังกันบ้างนะเพราะว่า ด้านหลังไม่มีคนมอง มีลีโอพาร์ด1ครับอยู่ด้านบนคนหนึ่งเนาะ มีลีโอพาร์ดฝั่งตรงข้ามวิ่งเข้ามาครับแต่ว่าเขาใกล้ตายแล้วด้วย เมนเซอร์เห็นแล้วซัดเรียบร้อยครับนัดเดียวอยู่ครับ ได้ไม่ kill เป็น3 kill แต่ว่าลีโอพาร์ด1ของเรานี่โดนใครยิงไม่รู้เนาะ ตอนนี้ก็ต้องวิ่งโยกไปโยกมานะเพราะว่า จำนวนคนน้อยกว่า แล้วเขาดันอยู่2ฝั่ง แม่ลีโอพาร์ดโดนอะไรครับ โดน183นะแล้ว BZ ตัดสินใจวิ่งเข้าไปครับแล้วก็เก็บเวอร์ชัน5เรียบร้อยครับ โอ้ BZ ก็เอาเรื่องเหมือนกัน แล้ววิ่งพุ่งไปหา183เลยครับ ส่วนเมนเตอร์ก็BZ 79นี่ เก็บไป2นะครับเก็บ183ด้วย เมนสเตอร์วิ่งมาตรงนี้ ทัชแลตแก้มครับ417ครับ แล้วก็อยู่ในมุมที่ได้เปรียบด้วยเพราะว่าเป็นมุมที่สูงกว่า แก้มอีกทีนึงครับ448โดนปืนรองยิงเข้ามานิดหน่อยครับ50 damage ด้านข้างครับเจาะไม่เข้านะ ลูกฮีทลูกทองเหลืออีก7นัด แก้มอีกทีครับ425เพจล่างครับตรงนี้ ใหญ่ๆครับ424เพจล่างที่เดิมแต่นัดนี้เจาะไม่เข้ายังดีว่ายังบล็อกได้แล้วก็ทางฝั่ง ตรงฐานนี้ก็โดนดันเข้ามาแล้วแต่ว่าเก็บทัชแลตไปก่อนครับ เป็น4 kill ครับโอ้โหตอนนี้เหลือ2คนครับเหลือ เมนเซอร์กับ BZ79 แล้วตรงนี้เก็บลีโอพาร์ด120ไปครับ เป็น5 kill ครับ BZ79 นี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นดีนะ ประกบอยู่กับเมนสเตอร์ตั้งแต่ต้นเกมนะโอ้โหใช้ได้เลย2คนนี้ทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ดีมากแล้วตอนนี้13เท่าครับเหลืออีก2คันครับเหลือ RHM Panzer แล้วก็ M48 Patton นะ โอ้โห แจ๋วเลยครับคู่นี้ครับ ไล่เลยครับไล่เลยครับ เพราะว่าอีก2คันนั้น เหลือเลือดอยู่นิดเดียวนะ เมนเซอร์ให้สัญญาณว่ายึดฐานเลยครับ แล้วก็ลงมาตรงช่องตรงกลางนี้ ส่วน BZ79 เลือกไปตรงสะพาน แม่ถือว่า เป็นคู่หูที่ ไม่ได้นัดกันนะ เอาแล้วมาเจอครับ แพตตันอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆเลย แล้วก็ RHM ยิงมาจากด้านบนนะ โดนแพตตันมานัดหนึ่งนัดนี้ยิงเข้าไปก็ยังยิงไม่เข้า โอ้โดน RHM ครับ แพตตันเขารู้อะแต่ว่าโหลดเร็วอยู่ครับ นัดนี้โดนสวนไป 468 ครับ เกือบตายครับ ทางขวา บลายเข้าไปครับ หายไปซะก่อนนะ IHM บลายเข้าไปเมื่อกี้ บลายอีกทีหนึ่ง BZ79 เก็บแพตตันไปเรียบร้อยครับ เหลือคันสุดท้ายครับ RHM Panzer นะ โอ้โห ทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กดีมากครับ เรียกว่าเป็นคู่หูขวางนรกเลย โอ้ จังหวะการเข้าการประคองการ support กันดีมากครับ RHM Panzer ไปไหนแล้ว เพ่นไปแล้วหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่สนครับ cap ครับ cap ครับ แล้วต้อง cap 2ด้วยนะ ช่วยกันดูครับ ซ้ายคนขวาคน cap กัน2คนครับ ใช้เวลา 25 วิตอนนี้ cap ชนะเรียบร้อยแน่นอน แต่ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ย เก็บกันไปคนละ5 kill แล้วนะครับ ถ้าโผล่มาแล้วมีคนเก็บได้ kill หนึ่งก็จะได้ Top Gun นะ เหลือเวลา8 7 6 5 จะมาไม่เอ่ยสำหรับ RHM Panzer แต่ก็ไม่น่ามาอยู่แล้วนะครับ รู้ตัวว่าถ้ามาก็โดนแน่ๆนะ ก็เรียบร้อยครับ แคปไปชนะครับ ในเกมที่ 2 ครับ เรามาชม T803 เหมือนเดิมแต่ว่าผู้เล่นชื่อว่าเอกโทเปียนะครับ เอกโทเปีย มาคนเดียวครับ ไม่รู้ว่าในเกมนี้จะมีคู่หูเพิ่มกับเขาหรือเปล่านะ มาอยู่ใน map Airfield ครับ หรือว่า map สนามบินเกิดทางฝั่งตะวันตกครับ แล้วก็เข้ามาเล่นตรงอุโมงค์ปีนขึ้นมาด้านบนครับ เพื่อจะมาเข้าจุดเล่นตรงนี้ เห็นคันแรกเป็น T803 เหมือนกันครับ โอ้โหจิกหัวคมๆเข้าไปครับ 415 แล้วด้านหลังเห็นไทเกอร์เมาส์ครับ บล็อกได้แล้วก็ ซัดเพจล่าลงไป 435 และก็เริ่มจะ ซอยครับ 427 แหมเพื่อนบังนิดหน่อยในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 tier 11 นะมีจอหรือว่าอาร์ตี้ข้างละ2คัน ในเกมนี้เอกโทเปียเอาตัวพัดลมมาเล่นครับพัดลมม่วงรถเร็วม่วงนะครับแล้วก็เทอร์โบ สีชมพู ไม่ได้เอาตัวปรับเสถียรมาใช้นะ ลายไม่ได้ใส่มาด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับสำหรับ Heavy Tank โอ้โหแต่ตอนนี้ ping ขึ้นครับ200กว่านะ แดงเถือกเลย โอ้โหมีกระตุกเห็นเห็นครับ เอาแล้ว <laughs> โอ้โหยังไม่จบนะยังมีอาการแบบกระตุกโอ้มี วูบวาบวูบวาบอยู่นะ เน็ตไม่ค่อยดีแล้วเห็น183โอ้โหยิงโดนด้วย <laughs> ยิงโดนด้วยครับยิงโดนแล้วยิงเข้าด้วยนะโอ้ยยังกระตุกอยู่นะ438 damage เมื่อกี้โอ้ยังกระตุกอยู่ครับโอ้เป้ามันบานโดนครับ397ไม่สนครับเล่นมันอย่างนี้แหละ กระตุกกระตุกก็เล่นครับ ใจมันรักนัดนี้ไม่โดนครับ โอ้โหกระตุกยาวครับ เน็ตเป็นอะไรครับ ยังกระตุกไม่เลิกครับเป้ายังกระตุกอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนด้วย <laughs> โอ้โห โอ้ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นอย่างอื่นแล้วลุ้นว่าจะโดนหรือไม่โดน <laughs> ยิงโดนหรือเปล่านั่นเอง โอ้โหถามจริงๆนะ เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกเกมเปล่า เล่นเข้าไปได้ไง อ้าวดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ ปิงลงมาเหลือ40กว่าโอ้โหยังอุตส่าห์จะหลบ ถอยออกมาทันด้วยนะ โอ้โดนตรงฝ่ายตรงข้ามเขาบุกเนี่ยก็ถอยออกมาทันครับแม่ คือเน็ตอะ มีปัญหานะแต่คนนี้ยังไม่ error นะยังอ่านเกมขาดอยู่ครับถอยออกมาแล้วก็ตรงนี้ยิง103ครับ M103 ไป384 183ครับโดนเรื่อยๆแล้วนัดนี้ไฟไหม้ด้วยและเรียบร้อยครับเก็บไป1 kill โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง ลีโอพาร์ด120ครับ410 damage ไป แล้วเขาไม่ได้มาสนใจทางฝั่งนี้ซะด้วย ด้านหลังก็มีแต่เอาลีโอพาร์ด120กันครับโอ้แต่คาโนพิเนอร์ออกไม่ได้ครับออกไม่ทันแล้วทางขวามีครับโอ้โห แล้วหันมาดูสกอร์ตอนนี้2-6ครับ โอ้โหทางฝั่งใต้นี่โดนดันเข้ามาเหมือนกันครับมีลีโอพาร์ด PDA ยิงเข้ามาก็ยิงสวนไปครับได้ track ด้วย439อีกนัดหนึ่งครับเน้นๆครับ431แล้วบล็อกได้ด้วยครับโดนยิงเข้ามาก็ track เหลืองๆอีกนัดหนึ่งครับอุ้ยไฟไหม้อีกแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยอ๋อเพื่อนเก็บเพื่อนในทีมเก็บไปเนาะไม่ได้คิวนะแต่เกือบตายนะไฟไหม้เมื่อกี้จังหวะนี้พริ้วออกมาหลบทางฝั่งที่จะออกมาจากอุโมงค์ครับแล้วก็ กดลงมายิงตรงนี้ครับเน้นๆเข้าไปครับ407ยิง T803 ด้วยกันนี่แหละ ไทเกอร์เมาส์ครับ เปลี่ยนเป็นลูกทองแล้วซัดหน้าเรียบร้อยครับเก็บไป kill หนึ่งเป็น2 kill WT Up Panzer 4 มาทำไมตรงนี้คนเดียวโอ้โหใจกล้าเกินไป ทางซ้ายครับมี Leopard 120ครับหันมาแล้วก็ซัดไป1นัดครับ414แล้วก็บล็อกได้แล้วก็รอสวนอีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับ3 kill ครับ โอ้โหโดน WT นะแม่ ปีนขึ้นมายิงเต็มตูดเลยครับ700กว่า เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อนสกอร์ขยับขึ้นมาเป็น6-7ครับ เอกโทเปีย พยายามไล่บี้ Leopard 1อยู่ครับ และก็อยู่นี่ครับ1นัดเรียบร้อยเลยครับ ได้ kill เป็น4 kill ครับโอ้โหไล่ kill ตรงนี้ แม่โหดจัดโหดจัด8เท่าแล้วตอนนี้ กลับมาหา WT Up Panzer 4 ครับอยู่คนเดียวเหงาๆตรงนี้เอาแต่ว่ามีเพื่อน เป็น T803 นี่เข้ามาช่วยแต่ T803 ปีนขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้วครับเรียบร้อยครับ5 kill ครับ5 kill ครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามบุกขึ้นมานี่ โดน kill เป็นว่าเล่นครับอุ้ยอาร์ตี้ลง WT ไปเต็มๆครับ และก็เรียบร้อยครับ6 kill ครับ WT โอ้ ข้างในครับยังมีครับคอนเวย์ครับอยู่ตรง ปากโอ้โห ลงแบบนี้เสียวเหลือเกินนะเสียวเหลือเกิน สูงมากนะเมื่อกี้ดีว่าไม่เสียเลือดเลย คอนเวย์อยู่ทางด้านหน้านะก็มี Object 704 นี่ปรีเข้าไปเลย แล้วยิงพลาดนะ เอกโทเปียก็เลยจัดให้1ดอกครับโอ้โหแต่โอ้โห เอียงเยอะไปหน่อยนะโดนเข้าหัวแท็กเต็มๆครับแม่ โอ้โหแต่คิวไปเยอะมากนะคิวไปตั้ง6 kill Top Gun ไปแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะหันหน้าตรงๆนี้มีลุ้นอยู่นะ โอ้แต่หันเอียงเยอะแบบนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะเหลืออยู่แค่3คันนะครับ เหลือ Object 704 แล้วก็ RT อีก2คันนะ ก็ที่เหลือก็ ต้องให้เพื่อนจัดการนะครับต้องให้เพื่อนจัดการแล้วล่ะ เอ้ายิงไม่โดน เพื่อนในทีมที่เหลือก็ ส่วนใหญ่จะเป็น TD นะ จะมีแค่ Leopard 120 คันเดียวนะที่เป็น MT เหลืออีก2คันสุดท้ายครับ Conqueror GC แล้วก็ Object 704 704 อยู่นี่ครับโอ้โห อย่างไว คันสุดท้ายครับ อ้าวเพิ่งจะขึ้นมาตรงนี้เลย Conqueror GC และเรียบร้อยครับเกมนี้ก็ชนะไม่พลาดเดี๋ยวไป ดูผลการรบทั้ง2เกมกันนะครับ มาดูผลการรบทั้ง2เกมกันซึ่งในเกมแรกก็จะเป็นของเมนสเตอร์ครับที่ เล่นอยู่ใน map ช่องเขาผ่านเนาะก็เอ็มแตกครับได้เอ Tanker นะครับได้ Steel Wall กำแพงเหล็กมาด้วย High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับ ได้เงินมา 301,000นะครับค่าประสบการณ์ 6,000 กับ 83 พันธบัตรอีก 7 ใบ ยิงไปทั้งหมด 11,178 damage เลยนะครับโอ้โหซอยยับเลยในเกมนี้นะครับ5 kill นะเสียดายว่าขาดอีก kill เดียวได้ Top Gun ด้วยนะแต่ว่า BZ ก็เล่นดีนะ BZ 79 เล่นดีมากนะเล่นดีมากค่าประสบการณ์ดิบครับ 1,622 ครับ เมนสเตอร์ยิงไป 41 นัดเข้าเป้า 37 นัด แล้วก็เจาะเกราะ 29 นัดนะครับ damage รวมก็ 11,000 มีบล็อกไป 4,110 แล้วก็มี assist อีก 184 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 18,000 นะค่ากระสุนก็ 180,000 เพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะหน่อยนะเป็นลูก heat แล้วก็มี ยุทธปัจจัย 40,000 นะครับก็เหลือเงินมาใช้ 67,000 นะครับอันนี้ก็ได้จากโบนัสกำลังสำรองแล้วก็มี รางวัลสำหรับภารกิจและกิจกรรมที่สำเร็จด้วยนะก็หนักตรงนี้แหละค่าลูกกระสุนนะก็เยอะหน่อยก็เกือบ 200,000 เนาะสำหรับเกมนี้ของเมนสเตอร์ ส่วนในเกมที่2ครับก็เป็นของเอกโทเปียนะก็อยู่ใน map สนามบินนะครับ เอ็มแตกครับได้เอ Tanker เหมือนกันนะครับแล้วก็ High Caliber เป็นลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun ครับยอดรถถังนะก็ ในเกมนี้ก็6 kill พอดีแต่ว่าเสียดายว่าตายไปซะก่อนนะโดนยิงโดนคอนเวย์ยิงนะได้เงินมา 120,000ครับประสบการณ์ 2,285 แล้วก็พันธบัตรอีก 7 ใบเนาะ ยิงไปทั้งหมด 9,446 damage ครับ6 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบ 1,523 ยิงไปทั้งหมด 25 นัดเข้าเป้า 23 แล้วก็เจาะเกราะ 22 เนาะความเสียหายทั้งหมดก็ 9,400 ครับแล้วก็มีบล็อกอีก 2,890 แล้วก็ assist อีก 1,396 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 27,000 ค่ากระสุน 70,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 40,000 งานนี้ก็ติดลบ 9,800 เพราะว่าไม่มีโบนัสอะไรเลยเนาะก็ไม่ได้กดเลยนะก็ เป็นรถที่ DPM สูงเหมือนเดิมมุมกดดีนะครับคล่องตัวดีก็เล่นดีมากๆแต่ว่า มันก็จะมีจุดให้ยิง เยอะหน่อยสำหรับ Heavy Tank ถือว่ายิงไม่ยากเท่าไหร่ ตุ่มบนหัวทางซ้ายมือก็มีให้ยิงนะครับ แล้วก็ตัวรถก็ยิงได้ไม่ยาก แล้วก็หันด้านเครื่องด้านข้างอะไรเงี้ยด้านข้างก็โดนยิงง่ายอยู่ แต่ว่ามันโหดตรงที่ DPM มันโหดมากแล้วคุมเป้าดีนะสำหรับ T803 มันทั้งคู่ครับ มันทั้ง 2 เกมขอบคุณทั้ง เมนสเตอร์แล้วก็เอ็กโทเปียด้วยนะครับ ที่ส่งคลิปมันๆแบบนี้มาให้ได้ชมกันนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกทีนึงนะครับสำหรับเพจใหม่ของ Nicky TV ที่เปิดขึ้นเอาไว้รองรับ replay ที่หลุดจากมาตรฐานของเก๋านะครับ ก็จะไปอยู่ในเพจ Nicky TV Replay นะก็ลองไปกดติดตามกันนะครับ ช่วยไปกดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มีคลิปให้ดูเพลินๆอยู่ในนั้น เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ